สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Demon Brawler กันอีกครั้งหนึ่งวันนี้นะครับผมเราจะมาดูกันว่าถ้าเกิดเพื่อนๆว่าอยากฟาร์มทรัพยากรอยากได้เงินอยากได้ทองอยากได้ PT ครับผมถ้าเกิดเราเปิดตลาดมืดเนี่ยเราเปิดกล่องไหนจะได้ของเยอะสุดไปครับผมไปดูกัน ตอนนี้นะครับผมมีกุญแจอยู่ 30,000 ดอกเว้ยผมก็จะเปิดกล่อง10กล่อง100กล่องพันครับผมอย่างละ 10,000 กุญแจแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่า เปิดกล่องไหนครับผมได้ทรัพยากรต่างๆพวกนี้เยอะสุด โดยตอนนี้นะครับผมมีเลยทรัพยากรตามนี้เลยครับผมนะเดี๋ยวผมขึ้นรูปไปให้ดู เรามาเปิดกล่องอะไรก่อนดีว่า เอาเปิดกล่องพันก่อนดีกว่าครับผมมาดูกันว่ากล่องพันเนี่ย 10,000 คีย์หรือว่า10 กล่องเนี่ย มันจะได้ทรัพยากรสักเท่าไหร่กันเชียว เปิดกล่องแรกกันเลยดีกว่าซึ่งในกล่องพันครับผม <laughs> ดูนี่ก่อนด้วยกันซึ่งในกล่องพันครับผม มันก็จะมีพวกนี้เลยเนี่ยครับผมเศษนู่นนี่นั่นนะโคตรเยอะเลยนี่มียานแม่มีปืนนะผมทรัพยากรจริงคือมีทอง เงิน AG ครับผมแล้วก็มี PT Power Cell กุญแจพวกนี้ ได้หมดครับผมประมาณนี้ประมาณนี้ เรามาดูกันว่าทรัพยากรที่ได้จากกล่องพัน10 กล่องเนี่ย จะได้เท่าไหร่ครับผม กล่องแรกเลย กล่องแรกครับผมจะคุ้มไหมเนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆจะเปิดกล่องพันเพื่อฟาร์มทรัพยากร ได้ นี่แพงไปไฟก็ขายได้มั้ง <laughs> ไปครับ กล่องที่2ครับผม มาดูกันว่าจะได้เท่าไหร่กันบ้างปึ๊บเขาให้ครับผมอันนี้ได้ทอง 1,000 โอเคกล่องที่2โอเคนะกล่องโอเคได้ทองแล้วครับ 1,000 แล้ว เดี๋ยวผมก็จะขึ้นไว้ให้นะ กล่องที่3ครับผมได้ เอา Slug Reactor ครับอันนี้โมดูลไททันยิงแรงทั้งไททันแล้วก็ยิงหุ่นธรรมดาก็แรงขึ้นด้วย ไป กล่องที่4ครับ ได้ไหมได้ไหมได้ทรัพยากรไหมได้เงินอุ้ย ได้ toxin ครับผม กล่องที่5ครับ ไป ได้ ลุงมีล้อครับผม <laughs> นักบินของ ฟับเนี่ยทำให้ฟับเนี่ยจอดรถได้ตลอดเวลาตอนใช้ skill ตอนบิน โอเคไปเราจะเน้นทรัพยากรแต่เพื่อนๆถ้าเกิดแบบเพื่อนๆต้องการในของพวกนี้ก็สามารถ เปิดได้นะ เฮ้ย โอ้โห Red Incinerator ครับผมมา อ๋อ เฮ้ย6กล่องก็เปิดได้แล้วสมบัติพิเศษครับผมก็จัดไปเลย ได้อะไรมั่งนะตอนนี้ มีอะไรก็ได้ตอนนี้นะโอ้ยได้ Shell ครับผม Scavenger Shell นะ โอเคอีก4กล่องกล่องพัน4กล่องทรัพยากรจะได้เท่าไหร่กันเชียว โอเค ปึ๊บ ทรัพยโอ้โหออกสไลด์อีกแล้ว เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นอีก3กล่องครับผม ไปไปไป อุ้ยสปิริตสมูต้า AG ทองได้มาครั้งเดียว ว้าว โอ้โห เฮ้ยได้ Freedom Skadi ครับผม เฮ้ย ไม่ได้ AG จริงอ่ะเนี่ยไม่ได้แบบอะไรเลยเนี่ยโอเคถ้าเกิดเพื่อนๆต้องการก็โอเคแหละเนาะ ไปครับผมกล่องพันสุดท้าย ก่อนที่เราจะไปกล่องร้อยกัน ชอบได้ทองอีกพัน <laughs> ไม่ต้องคิดให้มันปวดหัวเลยครับผมสรุปก็คือ เราได้ทองเพิ่มขึ้นมาอีก 2,000 ครับผมจาก กล่อง 1,000 โอ้โหนอกนั้นเราไม่ได้ AG ไม่ได้ Power Cell เลยอ่ะ โอเคครับผมเรามาดูกันดีกว่า กล่องร้อยครับผม กล่องร้อย ปึ๊บเข้าไป มาดูกันว่า 10,000 กล่องร้อย ก่อนได้อะไรมั่งโป่งแรกมาได้ Overdrive Unit <laughs> เออไปครับผมคราวนี้จะเปิดอีก 5,000 ไป 5,000 นะก็เปิด2ครั้งใช่ไหมปึ๊บก็ให้ครับผมกดไปเลยไม่ต้องรอนี่รอนานมากๆเลยนะโอ้นี่ผมได้ทองมาได้อะไรมาอยู่นะโอ้ได้ AG เพียบเลยนี่เซลล์พลังงานด้วยครับ โอเคโอเค ได้อยู่ครับผม อุ้ยทองเพียบเลยนะ โอเคครับผมเราเปิดอีก 5,000 ครับผมอ้าวนี่ก็ได้อีกแล้วว่ะโอเคก็กดสิ จะได้อะไรจะได้อะไร โอ้โห <laughs> เอาก่อนได้ Scavenger ตัวนี้ได้ Red Shell มา แหม พ่อหนุ่ม โอเคไปครับผมเปิดอีก 5,000 ไปกันเลย 5,000 กล่องครับผมให้50 กล่อง 5,000 คีย์ ปึ๊บอุ้ยเหมือนตะกี้เลยเปล่าวะโอ้โหนักบินเพียบเลยครับผมรอบนี้นะ อ๋อมีเลเซอร์ด้วยครับ มีในทองนะ โอเค อุ้ยทองเยอะเหมือนกันนะทองเยอะเหมือนกันนะอุ้ยนี่ XP ด้วยอุ้ย work อันนี้ work นะ โอเคครับประมาณนี้ไปครับผมมาเล่ากล่องสุดท้ายนะเว้ยกล่อง10ครับผมมาดูกันว่าอีก 10,000 ที่เหลือเนี่ยจะได้กล่อง10เท่าไหร่นะแต่ว่าเราต้อง เปิดกล่องสุดพิเศษก่อนครั้งที่3บอกจะเอาเชลอีกไหมโอ้โหได้ Corrupted Fafnir ครับ Fafnir skin พิเศษค้างคาวดูดเลือดไง ไปเราไปเปิดกล่อง10กันดูครับว่ามันจะได้เท่าไหร่ทรัพยากรนะ แต่คราวนี้ผมก็จะเปิดรัวๆเลยนะเดี๋ยวผมอาจจะเร่งความเร็ววิดีโอที่1นะครับ โอเค เราไปกันเลย ครั้งที่1ครับ โอ้โหก็ได้อยู่นะ ผมค่อนข้างที่จะโอเคนะ ไปต่อแล้วครับผมรัวๆกันไปเลย เปิดกล่องตลาดมืดได้อีกแล้วอีกเปิดกล่องพิเศษได้อีกแล้วเว้ย คราวนี้เราจะได้เมกาโลดอนโอโรจิครับผมก็ โอเค <laughs> อ้าว พอได้อยู่ครับ ไปครับผมต่อเนื่องกล่อง10กัน เปิดกล่องสมบัติพิเศษอีกครั้งหนึ่งมา <laughs> เฮ้ย จะได้อะไรเนี่ยโอ้โหสกายร้อยครับผมนี้เฮ้ยหุ่นใหม่เว้ยหุ่นใหม่ก็ยังได้อยู่นะ โอเค ไปต่อเลยครับผมกล่อง10ลุย ปรับเขาให้ครับผม โอเค ก็ได้อยู่ครับนะ อันนี้คือเปิดหมื่นไว้ตอนนี้ก็ได้กุญแจเพิ่มขึ้นมาอีก 2,000 <laughs> เดี๋ยวเราไว้เปิดอีกทางแล้วเรามาดูกันก่อนครับผมว่าทรัพยากรที่ว่าที่ได้มาตอนนี้เท่าไหร่นะ โอเค ทรัพยากรตอนนี้ครับผมกลายเป็น นี่เลยเดี๋ยวผมมาสรุปทรัพยากรให้ฟังครับผม เรามาสรุปทรัพยากรกันดีกว่าครับผมว่าที่เมื่อกี้เว้ยผมเปิดไปได้อะไรเท่าไหร่บ้างเริ่มจากกล่องพันครับผมได้ทองมา 2,000 AG PT p o c e l ไม่ได้เลย เฮ้ยปกติก็แบบอันนี้มันก็แบบแล้วแต่นะแล้วแต่ดวง <laughs> สำหรับกล่องร้อยนะครับผมได้ AG มา 1,900,000 เว้ยได้ AU มา 1,830 ครับ PT ไม่ได้เลยแล้วก็ Power Cell ได้มา 1,000 กล่อง 10 นะครับผม ได้ AG มา 4,300,000 ได้ AU มา 2,110 ครับผมแล้วก็ได้ PT มา 185 ส่วน Power Cell ก็ผมได้มา 12,300 ก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะ โดยรวมโดยสรุปแล้วครับผมก็ในครั้งนี้ผมถ้าเกิดจะฝากผมอ่ะถ้าเกิดผมจะฟาร์มทรัพยากรอ่ะผมก็จะเปิดกล่อง10เลย แต่ว่ากล่องพันเพื่อนๆมันก็ตอนนี้นะมันแบบมีอะไรเข้ามายัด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 กันเต็มเลยอะแบบโคตรเยอะเลยก็ไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดเพื่อนๆต้องการ PT ต้องการทองต้องการ AG พวกนี้ครับผมเปิดกล่องพันมันจะคุ้มหรือเปล่า ส่วนตัวผมครับผมตอนนี้ผมไม่ได้เปิดกล่องพันเลยเว้ยเปิดแต่กล่อง10เลยเพราะว่ามันจะได้ทรัพยากรได้ง่ายกว่า กล่องพันนี่แบบแต่ก่อนนะแบบที่ได้ทอง 5,000 บ่อยนะเพราะว่าของมันไม่เยอะขนาดนี้ใช่ไหมตอนนี้อะไรกันไม่รู้ ทอง 5,000 ที่ผมไม่ได้จากกล่องพันมาจากครึ่งปีได้แล้วมั้งเนี่ยโอ้โห แย่แย่แย่นะโดยสรุปแล้วครับผมถ้าเกิดเป็นเพื่อนเว้ยต้องการ ของอย่างอื่นอะไรอย่างเงี้ยคือเพื่อนๆก็สามารถเปิดได้ทุกกล่องแหละไม่จำเป็นจะต้องแบบเปิดเฉพาะกล่อง10แบบผมก็ได้ใช่ไหมเพราะว่าเพื่อนๆบางคนอาจจะต้องการไม่เหมือนกันผมอยากได้หุ่นอยากได้ปืนอันนี้อยากได้ หุ่นอันนั้นอะไรเพื่อนๆก็สามารถเปิดได้ตามที่เพื่อนต้องการแหละครับผมอันนี้ผมมาเป็นแค่ไกด์สำหรับเพื่อนที่ต้องการที่จะฟาร์มทรัพยากรเฉยๆครับผมถ้าเกิดเพื่อนต้องการปืนอันนู้นนี่นั่นแบบที่ผมได้ก็เปิดกล่องพันได้เลย นะแต่ตลาดมืดก็อย่าหวัง <laughs> อย่าหวังว่ากับมันมากว่าแบบจะได้ตามที่ต้องการเว้ยนะอย่างไรกล่องพิเศษกล่องทองเงี้ยเฮ้ยอยากได้ไททันตัวนี้ แล้วดูผมดิได้เชลเพียบเลยได้บัตเชลได้หุ่นอะไรมาเยอะแยะไปหมด5ตัว โอเคครับผมเพื่อนยังไงก็หวังว่าจะ ได้การตัดสินใจของเพื่อนๆ <laughs> หวังว่าผมก็สามารถสนับสนุนการตัดสินใจของเพื่อนได้นะจากคลิปนี้ครับผม โอเค ไงก็เอาไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย บอลเลย